ก็รอเอาพี่น้องจ้ารอฟังสักครู่หนึ่งนะคะรอฟังสักครู่หนึ่งนะ สวัสดีพี่ๆทั้ง140 150ท่านผู้ใดส่งสติกเกอร์เข้ามามื้อนี้ขอให้รวยสาธุผู้ใดส่งสติกเกอร์จิ้มหน้าจอขึ้นมาให้อีหลาขอให้รวยสาธุค่ะขอให้รวยสาธุส่งมา5ดวง6ดวงขอให้ได้กลับไป5เท่า6เท่า <laughs> ขอให้ได้กลับไป5เท่า6เท่านะจ๊ะพี่นะ รัฐบาลไทยรอกรเด้อจ้ะอีหลาตอนนี้มีแต่คนถามหารัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะมีแต่คนถามหา แต่ว่าเดี๋ยวอีกประมาณ2มื้อค่ะประมาณวันที่5เนาะจ้ะเนาะรอกันติดตามกันไว้กดกระดิ่งกันไว้นะกดกระดิ่งไว้สาธุสาธุจ้ะพี่จ้าสาธุค่ะสาธุนะ ตอนนี้หัวใจมาพันดวงแล้วขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ขอให้ได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนกันสุขุสุขคนนะจ๊ะเด้อขอให้ได้เงินหมื่นขอให้บายเงินแสนกันสุขุสุขคนมื้อนี้สาธุสาธุสาธุจ้าพี่จ้า เนื่องจากว่ามื้อนี้ตลาดหุ้นมันปิดเนาะค่ะเนาะก็เลยมานี่แหละค่ะพี่จ้า มาเบิงสามน้อยเฮาก่อนมาเบิงสามน้อยเฮาก่อน มาพี่ๆจ้าแนวทางอีหลาจะให้อย่างรวดเร็วนะมื้อนี้นะให้แนวทางแล้วก็สิ ให้จับปิงปองให้แล้วก็จุดธูปเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆจ้าเขามาแล้วขอคนละคอมเมนต์ค่ะขอคนละคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมแล้วมาเดี๋ยวจะให้เบิ่งแนวทางก่อนสิให้เบิ่งแนวทางก่อนค่ะพิมพ์คำว่าพร้อมมาพร้อมแล้วอีหลาสิให้เบิ่งแนวทางเพราะว่าอีหลาคืนให้บ่นานนะจ๊ะ อีหลาขึ้นให้บ่นานนะขึ้นให้แป๊บเดียวนะจ๊ะขึ้นให้แป๊บเดียวนับ1ถึง5อีหลาก็จะเอาลงเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอีหลาขอความกรุณาพิมพ์มาพี่ๆท่านใดพร้อมแล้วพิมพ์มาอีหลาจะได้รู้ว่าอ๋อพิมพ์พร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้ยกขึ้นเทื่อเดียวจ้ะพี่จ้าจะได้ยกขึ้นเทื่อเดียวนะคะขอสำหรับพี่ๆที่พร้อมนะคะยกมาแล้วก็เตรียมแคปหน้าจอเตรียมแคปหน้าจอให้อีหลาพร้อมจ้ะพิมพ์มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมค่ะพร้อมค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมสวยมาสั่น สวยอีหลาสวยนะคะเนาะขอบคุณหลายๆ <laughs> พร้อมแล้วค่ะมาพร้อมหลายเติบแล้วเนาะสวัสดีพี่ๆทั้ง90ท่านนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้าแสดงว่าพร้อมแล้วพี่ๆคะขออนุญาตแคปให้แคปนะแป๊บเดียวนะแคปเลยเตรียมแคปเลยนะ เตรียมแคปเลยค่ะอัน1 2 3จ้ะ อ่ะแคปก่อนค่ะพี่จ้าแคปก่อนแคปก่อนแคปก่อน1 2 3 4 5แคปได้ไป แคปทันบ่จ้าแคปทันบ่แคปทันบ่ ผู้ใดบ่ทันพิมพ์คำว่าแคปทันมาเด้อแคปบ่ทันมาเด้อ ผู้ใดบ่ทันพิมพ์ว่าบ่ทันมาอีหลาสิให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะผู้ใดบ่ทันพิมพ์คำว่าบ่ทันมาอีหลาสิให้เบิ่งรอบนึงค่ะ ท่านค่ะขอบพระคุณหลายๆจ้าท่านอ๋อท่านกันเกือบเบิดสุคนแล้วนะคะเนาะ เลขหยังจ้าสามหมดตะน้อยจ้ามื้อนี้สามหมดตะน้อยมื้อนี้บ่มีหุ่นค่ะมาเอาสามหมดตะน้อยแทนจ้ะพี่จ้า <laughs> มาเอาสามหมดตะน้อยแทนท่านกันสุคนบ่ท่าน พี่เขามาใหม่แม่นบ่จ้าพี่เจเจเนาะ บ่ท่านบ่ท่านหลายคนอีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึงอีกรอบนึงหวยอะไรคะแอดอันนี้สามโมตะน้อยจ้ะพี่จ้าบ่ท่านบ่ท่านหลายเติบ อีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึงเด้อ มื้อนี้ลาวบ่มีจ้ะพี่จ้ามื้อนี้หวยลาวบ่มีเด้อมื้ออื่นมื้อวันจันทร์จ้ามามา ขอบพระคุณหลายๆจ้าปังๆว่าสันอ่ะ1 ถึง 5พี่น้องจ้าเตรียมแคปเลยจ้า1 2 3 4 5อ่ะ ท่านบอบัดนี้ <laughs> ท่านบอบัดที่นี่ท่านบอท่านบอ ท่าน มื้อนี้1,700หัวใจ1,700แล้วขอขอบพระคุณหลายๆจ้าขอขอบพระคุณหลายๆขอให้ฮังให้มีขอให้ฮังให้มีขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะเด้อขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันจ้า มื้อนี้ขออนุญาตจุดธูป จุดธูปแล้วกระจับปิงปองให้พี่ๆอย่างรวดเร็วเพราะว่าอีหลาบ่สะดวกจ้าอยู่ทางนอกนะคะบ่สะดวกอยู่ทางนอกพี่ๆจ้าลองตามเบิงลองติดไว้รวยๆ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 สุคนจ้าพี่จ้ารวยๆสุคนขออนุญาตจับไหทองคำ ขออนุญาตจับปิงปองไหทองคำนะคะขออนุญาตนะพี่ๆนะ สามโมตะน้อยจ้าพี่จ้าสามโมตะน้อยจ้า สามโมตะน้อยคืออะไร <laughs> สามโมตะน้อยคือสามน้อยจ้ะพี่จ้าสามน้อยเท่านั่นละมา อ่ะขออนุญาตจับลูกแรกออกมานะคะมื้อนี้จะบ่ค่อยได้ เล่นในหัวนะพี่ๆคักแน่เนาะจ้ะเนาะขอเอาแบบว่า รวดเร็วอ่ะขออนุญาตตัวแรกนะตัวแรก อ่ะตัวแรก C จ้ะตัวแรก C นะคะ C นะ C นะ C ออกมาแล้ว ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึงค่ะ อันนี้สามน้อยจ้าสามน้อยสามน้อยสามน้อยจ้ะพี่จ้ามาอีกรอบนึงนะพี่น้องนะมาอีกรอบนึงเห็นหัวมาแล้วล่ะ <laughs> เปิดเลยแล้วกัน <laughs> สี่โอ้ย มันออกไปเมื่อวานแล้วมันบ่จ้า45มันบ่ เมื่อวานมันออกไปแล้ว45นะคะเนาะ เมื่อวานมันออก45ไปแล้วช่วงนี้จักเป็นหยังเด้อจับขึ้นมาจับได้แต่เลขที่ออกไปแล้วทั้งลาวทั้งน้อย จักเป็นหยังพี่น้องจ้าจักเป็นอีหยังเว้าซื่อเว้าแท้ๆเด้อบ่ได้เว้าตัวเด้อนี่เว้าแท้ๆจ้าหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว สามน้อยสามน้อยจ้ะพี่จ้าสามน้อยก็คือสามน้อยอะค่ะน้อยพิเศษน้อยบกแล้วก็น้อยวีเนาะค่ะเนาะสามน้อยค่ะพี่จ้าสวัสดีจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะแชร์วิดีโอให้อีลาผู้ใดแชร์วิดีโอมื้อนี้นะคะขอให้ร่ำให้รวยขอให้จับเงินหมื่นตื่นเงินแสนขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันนะคะนะขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อ4กับ5อันนี้แคปหน้าจอไว้นะอีหลาขออนุญาตเอาลงก่อนเด้อเอาลงก่อนจ้าเพราะว่าอีจุดธูปเดี๋ยวมันสิไหม้ปิงปองนะคะเดี๋ยวมันสิไหม้ปิงปองมาพี่น้องจ้าไปอย่างเร็วดิมื้อนี้ไปอย่างเร็วเพราะว่าอีหลามีธุระต่อนะคะเนาะ มาขออนุญาตจุดธูปเลยค่ะ ขออนุญาตจุดธูปเลย พี่ๆท่านใด พี่ๆท่านใด ขอคนละหนึ่งแรงใจ ขอคนละหนึ่งแรงใจค่ะพี่ๆจ้าขอคนละหนึ่งแรงใจ สวัสดีจ้าพี่ตุ้ยสวัสดีจ้า พี่ๆจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลพิมพ์คำว่าสามตัวแตกมาจ้าพิมพ์คำว่าสามตัวแตกมาเพื่อความสิริมงคลนะพี่น้องนะเดี๋ยวอีลาจะจุดพร้อมไปเลยพี่ๆกับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยจ้าพี่ๆพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าขอสามตัวแตกซอยกันพี่น้องจ้าซอยกันส่งแรงใจซอยกันจ้าสามตัวแตกมาจ้าพี่จ้าส่งแรงใจมาซอยกันค่ะ มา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 ซอยกันอธิษฐานซอยกันจ้ะพี่จ้าขอให้อธิษฐานซอยกันให้มันแตกสามตัวมื้อนี้ขออธิษฐานซอยกันเด้อพิมพ์ขึ้นมาซอยกัน จุดจุดจุดแบบว่าให้มันใหม่แบบว่าใหม่ไปหลายๆ จะได้บ่ต้องเสียเวลาพี่ๆเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสามตัวแตกมาขอให้สามตัวแตกมื้อนี้เว้าดูๆจ้ามันค่อยแตกพี่น้องเว้าดูๆเว้าดูๆเว้าดูๆโอ้ยผู้ใดแชร์วิดีโอมื้อนี้ขอให้ร่ำให้รวยแท้ๆขอให้ร่ำให้รวยแสดงว่ามีจิตกุศลจ้าแสดงว่ามีจิตกุศลซอยแบ่งปันกันออกไปซอยแบ่งปันกันออกไปเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้าสามตัวแตกสามตัวแตกค่ะสามตัวแตกสุกคนมื้อนี้อาจจะบ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะค่ะเนาะที่ทางสถานที่ต่างๆเนาะค่ะอาจจะบ่ค่อยสะดวกปานใดต้องขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อต้องขออภัยหลายๆมามามาจ้าพี่น้องจ้าขอสามตัวตรงมื้อนี้ขอละสังเกตบ่ว่าคือจังอันไปโฟกัสแต่หน้าอันกุมารแท้คือบ่โฟกัสตรงนี้ คือบ่โฟกัสธูป <laughs> อ่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วขอบพระคุณหลายๆจ้าแชร์วิดีโออย่างต่อเนื่องเลย แชร์วิดีโออย่างต่อเนื่องต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อต้องขอขอบพระคุณหลายๆสามตัวแตกปังๆพี่เดือนขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอบพระคุณหลายๆ180ท่าน170ท่านแล้วนะคะ พี่โบวี่สวัสดีจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้าแชร์วิดีโอให้อีหลาขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนเลยค่ะ ทั้งกดสติกเกอร์ทั้งแชร์วิดีโอเนาะค่ะเนาะทั้งคอมเมนต์ขึ้นมามื้อนี้ขอให้ได้นำกัน ขอให้ได้นำกันค่ะเฮาคนหนึงเฮาเห็นนำกันในไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะเฮาเห็นคนหนึงแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องได้นำกันค่ะสามตัวแตกสามตัวแตกสามตัวแตกมารัวๆรัวๆรัวๆเลยพี่น้องจ้ารัวๆเลยมื้อนี้บ่ได้มีพิธีรีตองรีตองอีหยังหลายเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้มีพิธีรีตองอีหยังหลายมาก็จุดธูปปุ๊บปั๊บโลดเนาะค่ะเนาะเอาความรวดเร็วค่ะ เอาความรวดเร็วมันบ่โฟกัสธูปเนาะจ้ะเนาะมันบ่ค่อยโฟกัสธูปเดี๋ยวอีหลาขออนุญาตยับออกมาก่อนสักครู่นึงเอาเทียนออกก่อนแล้วกัน คือบอโฟกัสธูปจ้า ดิฉันอยากรู้ว่าคือบอโฟกัสธูปให้แด่ คือบอโฟกัสผู้ธูปให้แน่เนาะมันเป็นอีหยังล่ะบัดที่นี่ อ่ะ คือเป็นจังซี่ <laughs> 8มาแล้วแสดงว่ามีคนมัก8นะแสดงว่ามีคนมัก8จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามานำหลังบ่ทันแนวทางเดี๋ยวรอธูปหมดอีหลาให้แนวทางอีกรอบนึงนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวอีหลาสิให้แนวทางอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวรอก่อนจ้า อันนี้3น้อยค่ะ3น้อยนะคะ แต่ว่าหัวข้อพิมพ์ผิดค่ะ678เลขเลี้ยงคือสิมามื้อนี้ เลขเลี้ยงคือสิมา เน้นน้อยอะไรคะอยากให้เน้นเลยน้อยวีค่ะพี่จ้า อยากให้ถูกน้ำแน่ถูกจนหลายว่าซั่นอุ้ยแม่นดีพี่น้องแม่นแท้ๆตามใบแนวทางอีหลาไว้เด้อตามใบแนวทางอีหลาไว้จ้ะพี่จ้าได้น้อยได้หลายก็ซ้ำมันขอให้ได้บ่ได้เสียก็พอนะจ๊ะเนาะขอให้ได้บ่ได้เสียก็พอค่ะพี่จ้า หวยไทยเดี๋ยวรออีก2มือค่ะได้แน่นอนจ้ะสำหรับไทยได้แน่นอนค่ะตำไทยเฮาอีก2มือได้แน่นอนค่ะ3ตาม3น้อยแมนจ้าเว้าถึกจ้าตาม3น้อยเลยค่ะพี่จ้า อีหลาต้องเฮ็ดแบบใดให้มันโฟกัสธูปคะบอกอีหลาเด้อ <laughs> บ่โฟกัสธูปแหมพี่น้องเฮ็ดจังใดบัดที่นี่เฮ็ดจังใด378 378 890บ่โฟกัสธูปเนาะค่ะเนาะไปโฟกัสทางหลังเบิดจ้ะเฮ็ดจังใดล่ะบัดที่นี่ ให้ได้ต่อชีวิตเนี่ยจ้าสาธุสาธุว่าซั่น พี่จ้า อีหลาอยากจะบอกว่า มันเป็นแนวทางเสี่ยงดวงเนาะค่ะเนาะต้องพี่ๆต้องเข้าใจเด้อจ้ะเด้อ อีหลาขอเว้าตามความเป็นจริงนะคะเฮาต้องรู้จักเล่นอย่างมีสติเด้อค่ะเด้อต้องมีสตินะคะ ถอยกล้องออกมาอีกหน่อยนึงแม่นบ่จ้า แบบซี่บ่ <laughs> คือจังบ่ฮู้เรื่อง <laughs> อีหลาต้องขอบอกว่ามันเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมีหน่อยเล่นตามหน่อยเด้อค่ะเด้อแท่งหน่อยไว้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องอยากบ่ต้องเฮาบ่ต้องคิดว่าเฮาสิเล่นเพื่อรวยเนาะจ้ะเนาะเอาแค่ว่าค่าข้าวค่าน้ำเฮาแต่ละมื้อก็พอแล้วค่ะเนาะมื้อละ100 200ฮะก็ยังดีดีกว่าบ่มีรายได้เข้ามาเลยเนาะค่ะเนาะแต่อย่าไปฝากความหวังอีหลาบอกไว้เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นอีหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ น้อยจ้าอีหลาเขียนหัวข้อผิดเป็นลาวค่ะลืมแก้ต้องขออภัยหลายๆต้องขออภัยหลายๆค่ะพี่จ้า เล่นอย่างมีสติกันสุขุสุคนทุกครั้งที่อีหลาไลฟ์สดอีหลาจะบอกพี่ๆเสมอนะคะว่าให้เล่นอย่างมีสติทุกสิ่งทุกอย่างมันคือแนวทางทั้งสิ้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคือแนวทางทั้งสิ้นมีเข่ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาพี่ๆก็ต้องทำใจเตรียมใจไว้พร้อมเนาะค่ะเนาะต้องทำใจแล้วก็เตรียมใจไว้พร้อมจ้ะพี่จ้า บ่ว่าสิเป็นของอีหยังก็แล้วแต่อีหลาการันตีได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ว่า ดวงเฮาพร้อมเนาะอยู่ที่ดวงเฮาพร้อมแม่นจ้า หัวซีมาแล้ว มาจ้ามายังบ่ขายของเด้อมื้อนี้ยังบ่ทันขายของอยู่ <laughs> จุดให้เบิ่งซื่อๆขอบพระคุณหลายๆจ้าขอบพระคุณหลายๆ แชร์วิดีโอให้อีหลาขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ847 849ขั้นถูกขั้นพี่นุชสวัสดีจ้า848ขั้นปิงปองจับได้เมื่อวาน4หางนั้นรวยกันเบิดแล้วจ้ามื้อนี้อยากบอกให้รวยกันเบิดเลยมื้อนี้ขั้นจับได้4หางแต่เมื่อวานนี้ปิงปองนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้แนวทางอย่าฟ้าวออกเด้อถูกเบิดแล้วอย่าฟ้าวออกนะรอแนวทางก่อนนะคะรอแนวทางก่อน อีก2มือแจ้งด้วยนะคะได้เลยจ้ากดติดตาม อีก2มือแจ้งด้วยนะคะได้เลยจ้ากดติดตาม ผู้ใดบ่ทันได้แนวทางพิมพ์มาใหม่เดี๋ยวยกแนวทางให้เบิ่งใหม่จ้ะพี่จ้าเดี๋ยวยกแนวทางของอีหลาให้เบิ่งใหม่ตัวฟันเน้นๆให้เบิ่งใหม่มื้อนี้นะคะ ผู้ใดยังบ่ทันได้ให้พิมพ์มาว่ายังบ่ทันได้นะ พิมพ์มาบอกว่าพิมพ์บอกว่าบ่ทันมาจ้าพี่ตุ้ยไม่ทัน พี่หยังน้อ บอกว่าปังปังสาธุจ้าปังปังรวยๆจ้าผู้ใดบ่ทันแนวทางพิมพ์ว่าบ่ทันมาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวยกให้เบิ่งใหม่จ้าเดี๋ยวยกให้เบิ่งใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดไปนะคะ เมื่อกี้มันหลุดไปจ้าต้องขออภัยได้หลายต้องขออภัยจ้าพี่จ้า หลุดบ่ทันหลายเติบเดี๋ยวให้ยกให้เบิ่งใหม่บ่มีปัญหาจ้าเดี๋ยวยกให้เบิ่งใหม่ได้เลยนะ ถูกมาอยู่จ้าถูกมาอยู่ตรงกับตัวที่ลาเก่งให้มื้อนี้อยู่นะตัวสุดท้ายเนาะบ่ทันบ่ทันเดี๋ยวขอให้มันใหม่เบิดก่อนนะพี่น้องนะ ขออนุญาตให้ธูปมันใหม่ใหม่เบิดสะก่อนเนาะค่ะเนาะ เก่ามันคือจังบ่ซัดคาดว่าเป็นเก่า มันบ่ มันเก่าบ่จ้ะ มันบ่ซัดเด้จ้ะ มันบ่ซัดเด้เบิ่งดีๆ เก่าแล้วเนาะก็คือสิเป็นเก่านั่นล่ะ <laughs> บ่ทันบ่ทันบ่ทันจ้าบ่ทันแนวทางอะให้ธูปใหม่เบิดก่อนแคปธูปก่อนจ้าเก่าเด้พี่ตุ้ยว่าเก่าว่าซั่นเจ้าเก่าเก่าแคปก่อนค่ะแคปธูปก่อนแคปธูปก่อน แคปธูปก่อนแล้วก็มีปิงปองนะคะ มีปิงปองนะอ่ะอีหลาเอาขึ้นให้ข้างแบบนี้เพราะว่ามื้อนี้นะคะ ของบ่พร้อมจ้ามื้อนี้อยู่ข้างนอกของบ่พร้อมพี่คะแคปพร้อมแคปหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ ผู้ใดแคปแล้วพิมพ์เข้ามาแคปแล้วค่ะอีหลาจะได้ยกแนวทางให้เบิ่งใหม่นะคะ ผู้ใดแคปแล้วบอกว่าพิมพ์แคปแล้วขึ้นมาจะได้รู้จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวอีหลาจะได้ยกแนวทางให้เบิ่งใหม่นะคะ แคปแล้วพิมพ์ว่าแคปแล้วมาเลยนะ ปิงปองมื้อนี้พร้อมค่ะแคปแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆเนาะอีหลาจะได้รู้ว่าอ๋อพี่ๆได้กันพร้อมกันสุขคนสุขคนแล้วเนาะ แคปได้เบิดแล้วเนาะโอเคโอเคโอเคจ้า มาบัดนี้มาเบิ่งแนวทางกันไหมมาเบิ่งแนวทางใหม่มาอีหลาขออนุญาต